หลังจากที่เราเล่นสเก็ตบอร์ดเสร็จนะครับ เราก็จะมาเล่นต่อ <laughs> อะไรครับลูกดำๆในนี้ อะไร
ลูกใบตอง
เปตองครับ เราอยู่ที่สนามเปตองครับผู้ชมนี่ครับ เราจะแบ่งกันคนละกี่ลูกดี
สา
คนละ3ลูกท่านผู้ชมนี่ครับนี่คุณตัวโยนลองแม่นไปแล้ว3ลูกอ่ะเอาเดี๋ยวเราต้องวางแบบวางแก่นมันไหมนี่วางแก่นนะเดี๋ยวคุณตัวจะเอานี้เป็นแก่นนะนี่นะโอเคไหมแก่นสีเขียวนะ อ้าวอย่าเพิ่งโยนนะเอาไม่ต้องไกลมากแล้วเด็กโยนไม่ถึงท่านผู้ชมแก่นไม่นี่นะ เตรียมตัวนะครับ เอาลองดู หนึ่งจักรมอนเอาท่าสอนไงท่า หนึ่งจักรมอนกรึบ โอ้ย เอาดูเอาแม่ตุ๊กกี้ถ่ายหน่อย ครับแม่ตุ๊กกี้เดินมาพอดี เดี๋ยวจะเป็นการแข่งขันระหว่าง เด็กที่ Meesook Channel ครับ และคุณตัว Channel มาเดี๋ยวพ่อจะให้ดูเดี๋ยวพ่อจะให้ดูอันนี้ของหนูใช่ไหม เอาเราต้องติดวงกลมก่อนนะ นี่นะวงกลมครึ่งวงกลมนะออกตาแดด คนละ3ลูกคนละ3ลูก1 2 3หนูได้3นะดูนะท่า ดูท่าก่อนดูท่าก่อน แม่ตุ๊กกี้ถ่ายไกลเห็นไหมเนาะดูนะดูท่านะ นี่นะ ดูตามนะตาม3ที one two แล้วก็โยน เห็นไหมใกล้แล้วใครใกล้แขนอ่ะตาหนูไป โอ้ยตามไปอีกตามไปอีกมันยังไม่ถึงลูกพ่อเลย อันนี้ลูกของมีสุขอยู่ไกลกว่านี่ลูกพ่ออยู่ใกล้กว่ามา จะมองกึบกับกูมา กึบกับกุบ โอ้ เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
โดนอยู่
เดี๋ยว เอาไปอีกไปอีกของหนูยังไม่ถึงพ่อเลย คนเดียวเลยต้องให้ใกล้ๆกัน เฮ้ยตรงไหนตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ดู3ทีดู one two นี่อ้าว1 2เฮ้ย โอ้ตาพ่อตาพ่อตาคุณตัว ตัวตีเลย
กัน
ดู จะตีไล่3ครับ เฮ้ย เห็นไหมครับท่านผู้ชม นี่คือการเล่นเปตองเล็กๆน้อยๆ นะครับจาก Meesook Channel นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเดี๋ยวเราขอเล่นต่อก่อนนะครับวันนี้เล่น2อย่างสเก็ตบอร์ดและเปตองนะครับ เอาท่านี้ท่านี้เอาท่าทำท่าผสม ให้ผู้ชมดู3 ที
หนัก
<laughs> เจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ